สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็เป็นวันที่ 4 เป็นงานวันแรกของวัดเขาโบสถ์นะครับ งานเทศกาลเข้าพรรษา มาครับ ไปดูกันครับว่าในงานมีอะไรกันบ้าง ไปกันครับ
เทศกาลวันเข้าพรรษาปีนี้จัดที่วัดเขาโบสถ์ครับ มีอะไรมากมาย มีทั้งเครื่องเล่นโบราณย้อนยุค และเครื่องเล่นอื่นๆ อีกมากมายครับ เป็นที่นิยมทั้งเด็กๆ และผู้ใหญ่ลองไปชมกันครับ เทศกาลวันเข้าพรรษาปีนี้จัดกัน 12 วันครับ ตั้งแต่วันที่ 4 ถึงวันที่ 15 กรกฎาคม 2568 นี้ มีเวลาให้เที่ยว มีเวลาพาเด็กมาเที่ยวกันจุใจเลยครับ EP นี้ผมจะพาไปชมบรรยากาศคร่าวๆของนักท่องเที่ยว ส่วน EP ต่อไปจะเป็นการแนะนำร้านอาหารอร่อยๆที่อยู่ในงานเทศกาลเข้าพรรษาครับ ไปครับไปชมกันครับ
และนี่แหละครับ บรรยากาศคร่าวๆงานวัดเขาโบสถ์เทศกาลเข้าพรรษาครับ มาเที่ยวกันได้นะครับ สวัสดีครับ